สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวง9วันนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีตุล ขอย้ำนะครับว่าเป็นชาวราศีนะครับราศีตุลคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่17ตุลาคมถึงวันที่15พฤศจิกายนนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซี3สำรับเช่นเดิมนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับกับดวง9วันดวงตั้งแต่วันที่6ถึงวันที่14มิถุนายนนี้นะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาก็มีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆนั้นก็ขอให้บังเกิดขึ้นจริงกับชาว ราศีตุลนะครับคำพยากรณ์ใดที่สอบไปในทางไม่ดีนะครับก็ขอให้ได้รับการปัดเป่านะครับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็เทวดาทั้งหลายทั้งปวงนะครับให้สิ่งไม่ดีทั้งหลายเหล่านั้นเสื่อมสลายไปให้หมดสิ้นนะครับ และก็อะไรถ้าผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีตุลนะครับ ใน การเปิดไพ่สำรับได้9ใบนะครับในเรื่องการงานธุรกิจนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะสื่อ ความหมายพอได้รู้คร่าวๆผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้รู้นะครับว่า จะเป็นในรูปแบบใดในช่วง9วันดังกล่าวนี้นะครับของชาวราศีตุลนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับความเป็นเสถียรมั่นคงนะครับในเรื่องการงานธุรกิจของท่านสีไม้เท้านะครับก็เป็น ความเติบโตที่มีความมั่นคง นะครับที่จะส่งผลรายได้รายรับนะครับผลประโยชน์ที่เข้ามาได้เฉลิมฉลองกับรางวัลเกียรติยศ นะครับที่มีเข้ามานะครับ มีความมั่นคงเป็นเสถียรในทิศทาง ที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ใครที่มีอุปสรรคปัญหาอะไรนะครับก็ move on ออกจากสภาวะนั้นได้ในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่ไม่ตอบโจทย์อะไรที่ไม่เติมเต็มนะครับก็จะ เดินหน้าออกจากสถานการณ์นั้นไปสู่ในทิศทางที่รุ่งเรืองดีกว่าเดิมนะครับที่รออยู่เบื้องหน้านะครับก็เดินทางด้วยความสดใสนะครับไปพบกับความสดใสอะไรที่ เสียเวลาจมอยู่กับการไม่เบิกบานใจทำแล้วไม่เกิดความรู้สึกที่ดีๆนะครับก็จะเดินออกจากสถานการณ์นั้นแล้วก็ไปสู่ความสดใสงานที่ดีๆเข้ามานะครับบางท่านก็จะมีงานฟรีแลนซ์ใหม่เข้ามานะครับที่ทำให้ท่านนั้นทำด้วยความสดใสเบิกบานไม่มีข้อจำกัดไม่มีข้อผูกมัดใดๆให้เป็นวิตกกังวลนะครับ ก็ไปต่อมา5ถ้วยนะครับ แล้วก็เดอะซันนะครับชีวิตสดใสรุ่งเรืองนะครับกับหน้าที่การงานนะครับท่านจะ รู้จักใช้ที่ผ่านมาอะไรที่ทำให้ไม่เกิดความสำเร็จนั้นจะเป็นข้อคิดนะครับที่สร้างพลังสดใสให้เกิดขึ้นเพื่อให้ท่านออกจากสภาวะนั้นแล้วก็ไปเดินหน้าไปสู่ด้วยความสดใสด้วยได้อีกแนวคิดที่ดีๆนะครับที่นำมาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาในเรื่องการงาน ให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับก็เส้นทางของความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์เดอะซันขึ้นมานะครับก็ถือว่าการงานธุรกิจของท่านนั้นจะสดใสนะครับที่ออกจากอะไรที่เสียเวลาอยู่กับสถานการณ์ไม่เติมเต็ม ไม่สำเร็จนะครับจะออกมาพบกับความสดใสในชีวิตที่ นำพาธุรกิจการงานของท่านนั้นสู่ความรุ่งเรืองเบิกบานต่อไปนะครับก็เป็นทิศทางที่จะเกิดขึ้นเดอะซันขึ้นมาก็ถือว่าเป็นป้ายที่ดีที่สุดของสำรับนะครับในเรื่องการงานธุรกิจ ของชาวราศีตุลนะครับเนี่ยก็ความเหมาะสมความคู่ควรชัดสติกนะครับที่เข้ามานะครับบางคนอาจจะมีการเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามาในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนตามสัญญาอะไรเกิดขึ้นนะครับหลังจากออกจากสภาวะอะไรที่มันไม่ตอบ โจทย์ไม่เติมเต็มนะครับก็จะมาทำอะไรใหม่จับใหม่แล้วก็อาจจะมีผู้เข้ามาร่วมหุ้นสนับสนุนนะครับก็ทำให้ต้องมีร่วมมือกับผู้อื่นแล้วก็มีการลงนามทำสัญญาอะไรกันให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็ได้ผลประโยชน์ที่อยู่ในลักษณะที่ ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบต่อกันนะครับก็ผลประโยชน์ที่เกื้อกูลเกื้อหน่วยด้วยความยุติธรรมด้วยความถูกต้องนะครับ แล้วก็ The Tower สถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงนะครับที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วนะครับที่มีการออกจากสภาวะอะไรที่มัน ไม่เติมเต็มนะครับและก็การออกมานั้นไม่ได้ออกมาด้วยความเสียความรู้สึกนะครับแต่ออกมาด้วยความสดใสเบิกบาน นะครับที่เปลี่ยนแปลงขึ้นกระทันหันรวดเร็วนะครับซึ่งบางท่านก็ไม่มีอะไรที่คาดคิดมาล่วงหน้านะครับกับสถานการณ์นั้นว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับแต่ด้วย การตัดสินใจแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนนะครับที่บางทีก็คิดได้ขึ้นมาว่า มีแต่เสียเวลาเปล่าๆนะครับในการที่จะจมอยู่กับอะไรที่ไม่ตอบโจทย์นะครับซึ่งบางทีก็ยืดเยื้อมาพอสมควรนะครับกับการเดินทางกับสถานการณ์อะไรที่มัน ทำไปแล้วก็ไม่เกิดผลประโยชน์มีความล้มเหลว ไม่สำเร็จสมหวังดังตั้งใจปรารถนานะครับก็จะมีการคิดตัดสินใจแบบ ฉับพลันทันด่วนนะครับกับสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงนั้น ที่จะให้ไปสู่ของความ รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ที่รออยู่เบื้องหน้าต่อไปนะครับแล้วก็ นะครับอัศวินถือดาบนะครับก็การตัดสินใจที่จะพุ่งหน้าไปสู่ของความเติบโตอย่างรวดเร็วที่กล่าวมานั่นเองนะครับแต่ก็ตัดสินใจด้วยความคิดพินิจพิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนนะครับอย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์หมุนหันปลันเล่นนะครับให้ใช้คิดนะครับคิดวิเคราะห์ ถึงเหตุถึงผลนะครับที่จะไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จออกจากสภาวะของความล้มเหลวนะครับก็ คิด พิถีพิถันพอสมควรนะครับอย่าตัดสินใจเร่งด่วน นะครับแม้จะ อะไรเข้ามาทำให้ต้องตัดสินใจแบบรวดเร็วก็ตามนะครับแต่ก่อนจะตัดสินใจก็คิดพินิจพิเคราะห์ด้วยความถี่ถ้วนด้วยความรอบคอบนะครับ พิจารณาด้วยความสดใสเบิกบานนะครับอย่าสุ่มเสี่ยงกับการคิดแบบ ในเรื่องของการอยู่ใน บนเส้นด้ายของความ ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องคิดพินิจพิเคราะห์พอสมควรนะครับชาวราศีตุลในช่วงนี้นะครับถ้ามีอะไรที่ต้องรีบตัดสินใจด่วนนะครับ กับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นโดยบางทีก็ไม่มีแผนงานไม่มีในแผนการไม่มีวางโครงการ ที่ตัดสินใจแบบปุ๊บปั๊บโดยทันทีทันใดนะครับแล้วก็จะไปสู่ของความแข็งแรงนะครับสตรง นะครับ ที่จะเกิดความมั่นคงอย่างเป็นเสถียรได้นั่นเองนะครับก็เรียกว่า ความแข็งแรงแข็งแกร่งนี้จะเกิดขึ้นแล้วก็สู่ความเป็นเสถียรมั่นคงนะครับแต่ว่าการจะเกิดได้นั้น อย่าง ที่กล่าวมานะครับที่จะไปสู่ของความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นั้นนะครับก็ต้องเจาะนะครับในเรื่องของ การคิดพินิจอย่างถี่ถ้วนอย่างใส่ใจในรายละเอียดนะครับเพื่อไปสู่ความสำเร็จอย่าตัดสินใจเปลี่ยนด้วยแบบอุ่นหนันปลันเล่นในทันทีทันใดนะครับเพราะว่าบางทีท่านใจร้อนโดยเฉพาะท่านที่ไฟแรงต่างๆนะครับที่มักจะตัดสินใจอะไรรวดเร็วโดยที่ยังไม่มีประสบการณ์เท่าที่ควรนะครับก็จะส่งผลเสียหายได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องวิเคราะห์พอสมควรนะครับที่ผ่านมานั้นจะเป็นแนวคิดที่ดี ให้นำมาเป็นบทเรียนมาเป็นแนวทางนะครับที่จะสร้างให้เดินหน้าสู่ความแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับได้สำรับนะครับ The Hierophant นะครับผงความรู้ของท่านแห่งจิตวิญญาณดั้งเดิมนะครับจะเป็นพลัง ที่เข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนให้ท่านคิดวิเคราะห์ด้วยความใส่ใจด้วยความสุขุมรอบคอบ ด้วยความเหมาะสมนะครับที่จะไปสู่ของความสำเร็จและก็ได้รับพลังนะครับในการที่จะเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุน นะครับแนวคิดของผู้อื่นก็จะเป็นพลังที่ดีนะครับที่จะเข้ามาช่วยทำให้ท่านนั้นตัดสินใจได้ในทิศทางที่ถูกต้องนะครับเพราะบางที บางสถานการณ์นั้นท่านอาจจะไม่เกิดความกระจ่างชัดนะครับแล้วก็ไปตัดสินใจแบบเร่งด่วน ด้วยความหมุนหันปั่นเล่นด้วยความหงุดหงิดอะไรก็ตามนะครับที่บางทีก็รีบกุลีกุจอเกินไปในการรีบตัดสินใจนะครับก็จะส่งผลเสียได้เช่นกันเพราะฉะนั้นต้อง ใช้ดุลยพินิจนะครับ ในการที่จะคิด นะครับตัดสินใจก็อาศัยในเรื่องของพลังสนับสนุนความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับที่เราสามารถขอคำปรึกษาคำแนะนำอะไรได้นะครับคุยกันปรึกษาหรือกันแล้วก็ความรู้แห่งจิตวิญญาณของท่านความรู้ดั้งเดิมนะครับแล้วก็บุญวาสนาของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับเพื่อให้ท่านนั้นตัดสินใจอะไรออกมาในทิศทางที่ถูกต้องนะครับก็จะไปสู่ของความแข็งแรงความแข็งแกร่งนะครับ ป้ายใหญ่นะครับ2ใบที่ขึ้นมาในทิศทางที่ของความรุ่งเรืองโดยซันโดยเฉพาะป้ายที่ดีของสำรับนะครับที่จะเกิดความ เติบโตรุ่งเรืองและก็แข็งแรงอย่างต่อเนื่องไม่มีขีดจำกัดนะครับนี่ก็ป้ายใหญ่ใบที่9นะครับแล้วก็ใบที่แรก ในเรื่องของความเป็นเสถียรนะครับที่ได้รับเฉลิมฉลองความสำเร็จที่เป็นเกียรติยศกับความสำเร็จนะครับก็จะสร้างความมั่นคง ให้กับ ชาวราศีตุลในทิศทางที่ดีนะครับเพียงแต่รู้จักใช้ที่ผ่านมานั้นเป็นแนวคิดเป็นแนวทางนะครับในการที่จะทำให้เรา นั้น สร้างความสมดุลให้เกิดขึ้นได้ในทิศทางที่ดีนั่นเองเพื่อออกจากสภาวะอะไรของ ที่มันไม่ตอบโจทย์เป็นสภาวะของความล้มเหลวนะครับแล้วก็ไปสู่ของความรุ่งเรือง ในที่รออยู่เบื้องหน้านะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับของ ชาวราศีตุลนะครับใบที่จะออกมานะครับ ราชินีถือไม้เท้านะครับก็การงานหน้าที่ของท่านนะครับที่จะดึงดูดรายได้รายรับเข้ามา ให้มีอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงนะครับแต่จะมีในเรื่องของรายจ่ายที่พอจะมีจุกจิกอยู่เหมือนกันนะครับในช่วง9วันนี้นะครับของชาวราศีตุลนะครับ นี่ก็ The Lover นะครับ การงานที่หลายๆอาชีพหลายเส้นทางนะครับที่สร้างรายได้รายรับเข้ามาหลายๆคนนะครับบางคนก็มากกว่า1เส้นทางนะครับกับรายได้รายรับ นะครับอาชีพเดิมอยู่แล้วอาจจะมีอาชีพใหม่หรือบางคนก็มีงานตำแหน่งส่วนตัวที่กิน เงินตำแหน่งนะครับหรือบางคนก็จะมี เรื่องของธุรกิจส่วนตัวด้วยนะครับที่มี หลายเส้นทางในการเงินที่หลั่งไหลเข้ามาแล้วก็โอกาสของการมีโชคลาภปอปลายได้ด้วยนะครับในช่วง9วันนี้นะครับที่ชาวราศีตุลจะพอจะได้รับเข้ามาให้พอเป็นที่ชื่นอกชื่นใจแม้จะไม่ก้อนใหญ่ไม่ก้อนโตอะไรมากมายก็ตามนะครับ ก็รู้สึกพึงพอใจในฐานะของความเป็นอยู่นะครับหรือเออร์มิตนะครับก็มีความสันโดษนะครับพึงพอใจกับสภาวะทางการเงินในทิศทางที่ดีนะครับที่จะนำพาไปสู่ความสดใสก็ไม่พยายามดิ้นรนให้เป็นปัญหาในเส้นทางการเงินนะครับแล้วก็ไปต่อมา The Tower นะครับ สถานการณ์อะไรที่เข้ามาแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนด้วยเกี่ยวกับการเงินในช่วง 9 วันนี้นะครับที่ ชาว ราศีตุลต้องใช้ความสุขุมนะครับใช้ความสุขุมรอบคอบในการคิดพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะครับใช้ภูมิปัญญาเข้ามาวิเคราะห์นะครับก็จะทำให้ท่านนั้นรับมือกับสถานการณ์ทางการเงินที่เข้ามาแบบ ปุบปับฉับพลันทันด่วนนะครับแล้วก็ได้รับชัยชนะในทิศทางที่ดีนะครับ6ไม้เท้านะครับ ก็การเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นป้ายไทยสำรับนะครับการเงินก็สู่ความมั่นคงนะครับสีไม้เท้านะครับ ความเป็นเสถียรนะครับแล้วก็ตั้งใจจ่ายด้วยความสุขุมรอบคอบนะครับใช้ วางระบบระเบียบที่เป็นแบบแผนรัดกุมในทิศทางที่ดีก็ทำให้สภาวะทางการเงินนั้นมีความเสถียรมั่นคงในทิศทางที่ดีใครมีปัญหานะครับก็จะได้รับการแก้ไขเยียวยานะครับทิศทางของการเงินที่เป็นปัญหานะครับก็จะได้รับการ ช่วยเหลือเกื้อกูล หรือได้รับการเยียวยากับเงินที่หลั่งไหลมานะครับทำให้เกิดสภาพคล่องทางการเงินที่ดีขึ้นปัญหาที่มีก็จะได้รับการแก้ไขเยียวยาออกไปนะครับของชาวราศีตุลนะครับแล้วก็สู่ความเป็นเสถียรทางการเงิน ต่อไปนะครับได้รับชัยชนะนะครับไม่ว่าจะสถานการณ์อะไรเข้ามาก็ตามนะครับ ซึ่งชาวราศีตุลต้องใช้ความสุขุมรอบคอบนะครับซึ่งอย่างที่กล่าวมาแล้วนะครับอาจจะมีสถานการณ์อะไรที่เข้ามา ในช่วง9วันนี้ที่ไม่อยู่ในแผนงานการใช้จ่ายเงิน นะครับที่อาจจะเข้ามาให้ชาวราศีตุลต้องตัดสินใจต้องรับมือนะครับเพราะฉะนั้นสร้างอารมณ์เบิกบานแจ่มใสในทุกเวลาเพื่อรับกับสถานการณ์นะครับก็ใช้ความสุขุมรอบคอบใช้ภูมิปัญญาที่มีอยู่นะครับใช้ความสันโดษใช้ความไม่ทะเยอทะยานในการที่จะ โลภ ในเรื่องของการเงินนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นปลอดภัยและก็สู่ชัยชนะได้ในทิศทางที่ดีนะครับเพราะว่าหลายๆสถานการณ์นะครับที่อาจจะมีเข้ามา บางทีอาจจะสุ่มเสี่ยงทำให้ ท่านนั้นถ้าตัดสินใจพลาดนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นเสียเงินเป็นก้อนโตๆก้อนใหญ่ๆมากมายได้เช่นกันนะครับถ้าว่า ท่านอยู่ในลักษณะบางท่านนะครับที่คิดว่าละโมบนะครับอยากจะได้มีมากๆนะครับโดยที่ลืมคิดคำนึงถึงความปลอดภัยอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นให้ใช้ความสุขุมรอบคอบโดยความ เข้าใจที่ถี่ถ้วนนะครับ หลักธรรมะเข้ามาควบคุมนะครับให้ใจที่รักสันโดษพึงพอใจกับสถานการณ์ที่ไปอยู่ไม่ หวังอะไรที่มันเกิน ไปนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นปลอดภัยแล้วก็เดินหน้าไปกับชัยชนะทางการเงินในทิศทางที่ดีนะครับเพราะบางคนนั้นมักจะ การเงิน ล้มเหลวระเนระนาดกับหลายๆท่านที่เกิดขึ้นนะครับบางทีนั้นก็ไป หวังละโมบกับเงินที่บางทีใครมาเสนออะไรที่หวังว่ามีผลประโยชน์มากมายนะครับจึงทำให้ไปทุ่มเทกับสถานการณ์เหล่านั้นแล้วก็ทำให้ผิดหวังทางการเงินได้นะครับซึ่งไม่จำเป็นเฉพาะชาวราศีตุลอย่างเดียวนะครับหลายๆท่าน ที่มักจะมีข่าวอยู่บ่อยๆนะครับด้วยความที่ลืมคิดวิเคราะห์ถึงผลประโยชน์ที่แท้จริงแล้วก็ไป อยากจะมีมากๆมีมากมายนะครับ แม้แต่สิ่งที่มีอยู่หลายๆร้อยล้านหลายๆล้านหลายร้อยล้านก็มีการโอกาสสูญเสียได้เช่นกันนะครับถ้าท่านไม่รู้จักในเรื่องของการ คิดไตร่ตรองด้วยความระมัดระวังนะครับอย่างไรก็ตามทิศทางการเงินก็จะมีความเป็นเสถียรมั่นคงให้เกิดขึ้นทั้งในเรื่องของการงานนะครับการงานที่มั่นคงมีความเป็นเสถียรการเงินก็ ย่อมจะมีความเป็นเสถียรมั่นคงเช่นกันนะครับถ้าท่านใช้จ่ายอย่างรัดกุมอย่างที่กล่าวมานะครับใช้ ระบบระเบียบการ บริหารจัดการการเงินด้วยความเหตุด้วยเหตุด้วยผลด้วยความสุขุมรอบคอบนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการ ความรักบ้างนะครับของชาวราศีตุลนะครับในช่วง9วันดังกล่าวนี้นะครับกับการเปิดไพ่5ใบเช่นกันนะครับโดยพอคร่าวๆนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับใบแรกขึ้นมา ราชาถือถ้วยนะครับความเอื้อเฟื้ออาทรเกื้อกูลต่อกันในทิศทางที่ดีในความรู้สึกดีๆนะครับ ถ้าเป็นของคนคบหรือคู่รักนะครับที่มีความเอื้ออาทรเกื้อกูลกันในทิศทางที่ดีทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับออกจากสภาวะอะไรที่มันเป็นปัญหาแต่คู่ใดที่มีความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะครับมัน รู้สึกหนาวเหน็บเหลือเกินอยู่ใกล้เคียงกันแต่เหมือนอยู่ไกลกันเหลือเกินนะครับก็จะทำให้ออกจากสภาวะนั้นได้ในทิศทาง ที่ไปสู่ของความเกื้อกูลอาทรต่อกันในทิศทางที่ห่วงใยนะครับก็ส่งผลให้ความรักความสัมพันธ์ ได้รับพลังอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับรู้จักยืดหยุ่นผ่อนปรนรู้จักเอาใจเขามาใจใจเรานะครับราชินีถือดาบนะครับ แล้วก็ ยกระดับความรักความสัมพันธ์ที่เติบโตอย่างต่อเนื่องมากกว่าเดิมนะครับ ที่ใครมีปัญหานะครับก็จะได้รับการแก้ไขเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์เดินหน้าสู่ความเติบโตส่วนคู่ที่ไม่มีปัญหานะครับความรักความสัมพันธ์ก็เดินหน้า เติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับทั้งคนคบก็ตามนะครับ และก็ความมั่นคงอย่างต่อเนื่อง7เหรียญนะครับ ที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันในความรักความสัมพันธ์นะครับภายใต้สำรับนะครับในการที่ประคองความรักความสัมพันธ์นั้นด้วยผลด้วยคุยกันถึงความมั่นคง นะครับในเจรจากันในทิศทางที่ดีนะครับคุยปรึกษาถึงความมั่นคงมองถึงอนาคตร่วมกันที่จะมองก้าวไกลไปด้วยกันนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคง อย่างต่อเนื่องนะครับของคู่รักนะครับหรือคนคบก็ตามนะครับแม้จะมี คู่ใดที่มีปัญหาก่อนหน้านี้นะครับที่มีความหนาวเหน็บในความคบกันหรือในความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอุปสรรคนะครับก็จะได้รับการเอื้ออาทรในทิศทางที่ดีต่อกันนะครับที่จะดูแลใจใส่ใจเหตุใจผลใจ รู้จักเอาใจเขามาใจใจเรานะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการ ต่อยอดเติบโตต่อไปยกระดับความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่เข้าใจซึ่งกันและกันนำอะไรที่เป็นกิจกรรมใหม่ๆก็มาเสริมก็มาเพิ่มเติมนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ ออกจากสภาวะที่มันเป็นปัญหานะครับแล้วก็สู่ความมั่นคงอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ แม้แต่คู่ไม่มีปัญหาอะไรก็ตามนะครับที่ก็มีการเอื้อเฟื้ออาทรต่อกันในความรักความสัมพันธ์นะครับก็ดูแลเอาใจใส่กันอย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์อบอุ่นไปในทิศทางที่ดีที่เดินหน้า ด้วยความสุขนะครับส่วนคนโสดนะครับคนโสดในช่วงนี้นะครับบางคนนั้นก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะได้พบความรักเข้ามานะครับเพราะโอกาสของการเริ่มต้นนะครับ ที่ได้ข่าวดีๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามานะครับบางทีก็พบกันในระหว่างความต่างวัยนะครับในความรักความสัมพันธ์บางคนก็จะพบกับคนที่เด็กกว่านะครับบางคนก็จะพบกับคนที่ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่านะครับที่อาจจะอยู่ในฐานะของพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะครับที่อาจจะผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะครับซึ่งบางคนก็อาจจะเพิ่งออกจากสภาวะของการแตกแยกในความรักความสัมพันธ์มาก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นม่ายนะครับเป็น สภาวะของผ่านครอบครัวมานะครับที่อาจจะมาคบมาพบกันแล้วก็เริ่มต้นสู่ของความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้น ของคนโสดนะครับ แล้วก็แต่บางคนก็ยังตั้งกำแพงไว้พอสมควรนะครับยังไม่เปิด ช่องว่างสักเท่าไหร่นะครับที่จะให้ความรักความสัมพันธ์เข้ามานะครับถ้าใครที่พิจารณาแล้วไม่เหมาะสมไม่คู่ควร ที่ดีพอนะครับเมื่อพิจารณาแล้วไม่มีคุณค่าพอนะครับก็จะไม่เปิดเส้นทางความรักให้มีเข้ามานะครับส่วนบางคนนะครับก็จะเพ่งพินิจพิเคราะห์อยู่กับความเป็นเพื่อนนะครับที่อยากจะยกระดับฐานะ นะครับให้เปลี่ยนแปลงเป็นความรักเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่อาจจะในช่วงของการคิดวิเคราะห์อยู่นะครับว่าจะ ยกระดับเปลี่ยนแปลงความรักความสัมพันธ์ให้เปลี่ยนจากเพื่อนเป็นความรักหรือไม่นะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆของ ผู้ที่เป็นชาวราศีตุลนะครับวันที่ 6 ถึงวันที่ 14 มิถุนายนนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ